ให้นะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามโอเค ท่ามวยไทย ได้ครับพี่ชายผมอยากได้หัวหลอกแบบเมื่อกี้ ฮะ อยากได้ feel หัวหลอกเหมือนเมื่อกี้ อ่าหนึ่งสองสาม มองกล้องด้วยนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
<laughs> ใช่มาแล้ว
ธรรมชาติ โอ้ยธรรมชาติ
หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
ไปไหนมาดิ
อยากอยากอยากให้น้องอยากให้เชนมาถ่ายบ้างอ่ะกับน้องพี่ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ถ่ายรูปกับพ่ออ่ะ
หนึ่งสองสาม ไปครั้งครับหนึ่งสองสาม ทีนะครับก็ยิ้มห้าหนึ่งสอง ครั้งครับหนึ่งสองสามอีกครับอีกทีหนึ่งสองสาม ห้าครับ
ไม่ถ่ายเก็บไว้ดูเฉยๆถ่ายเก็บไว้ดูภาพภาพนิ่งอ่ะ
เดี๋ยวซ้ายไหนมาก่อน
ไม่เอาเอาตรงนี้ก่อนนี่เอาตรงนี้ไง
น้ำว่ามัน
เนี่ยเนี่ยถ่ายให้